คุณจะได้เป็นสุดที่รักของใครต่อจากนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ The Moon นะคะ พลังงานของคนราศีมีน 10 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 6 ดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ 8 ดาบ พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุไฟนะคะ คนธาตุลม ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมีนนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณ เป็นคนใจดี เป็นคนใจเย็นนะคะ เป็นคนที่ไม่โกรธไม่เกลียดใครนะคะ เป็นคนขยันนะคะ ศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเอง พยายาม อยู่กับตัวเอง พลังงานของคุณเหมือนเคยผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาก่อน เคยผ่านความอกหักมาก่อนเลยนะคะ พยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง อาจจะไม่มองหาความรัก ปิดกั้นตัวเองจากความรัก หรือว่ากลัวความรักไปเลยก็ได้นะคะ พลังงานของคุณเนาะ The Moon เป็นความกลัวความไม่กล้า คิดมาก เครียดนะคะ แล้วก็ 6 ดาบนะคะ ปล่อยให้วันแต่ละวันผ่านไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนาะ แล้วก็ 8 ดาบนะคะ ปิดหูปิดตาปิดตัวปิดมือหมดเลยนะคะ ไม่มองใครไม่เอาหัวใจให้ใครแล้วนั่นเอง พลังงานของ The Hierophant ก็หาความรู้ให้กับตัวเองนะคะ แบ่งปันความรู้ให้กับคนอื่น ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคนที่จะให้คุณเป็นสุดที่รักกันบ้างนะคะ เขาจะเป็นใครขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่จะมาเปิดหัวใจคุณอีกครั้ง คนที่จะให้คุณเป็นสุดที่รักของเขา เขาจะเป็นใคร The Hierophant นะคะ หนุ่มใหญ่สาวใหญ่เหมือนกันนะคะ มีนิสัยคล้ายกัน Wheel of Fortune นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Emperor นะคะ พลังงานของคนราศีเมษ เป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ มีความนิ่ง มีความเงียบ มีเหตุผลเนาะ แล้วก็น่าจะเป็นหนุ่มใหญ่สาวใหญ่ที่โสดมาสักพักแล้ว ครองตัวโสดมาสักพักแล้วนะคะ หนึ่งไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู 9 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hierophant กับ The Emperor นะคะ เป็นคนที่ไม่รีบร้อนที่จะมีความรัก มีเกณฑ์จะเป็นหนุ่มใหญ่สาวใหญ่ มุ่งมั่นในการทำงานนะคะ การทำประโยชน์เพื่อคนอื่นมากกว่า การปกป้องดูแลครอบครัว แต่ว่าในเรื่องของหัวใจถ้าไม่เจอคนที่ใช่จริงๆ ก็ไม่รีบร้อนนะคะ 9เหรียญก็เป็นคนโสดนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง ดูแลตัวเอง หน้าที่การงานมั่นคง อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าโสดสนิทนะคะ อาจจะมีการพูดคุยเปิดใจให้ใครบ้าง แต่สถานะโดยทั่วไปก็ยังคงเป็นโสดอยู่นะคะ 1ไม้นะคะ ก็อาจจะเป็นคนใหม่ การเริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆที่อยากหยิบยื่นหรืออยากเริ่มต้นกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไง หรือว่าคุณกับเขาได้พบเจอกันหรือยังนะคะ ขอดูเรื่องราวของคุณกับเขาต่อจากนี้หน่อยนะคะ 6เหรียญนะคะ ขอโทษ ขออภัย ให้โอกาส เดทนะคะ 9ดาบ หรืออาจจะเป็นคนเก่าไหมนะคะ 3ใบที่ขึ้นมามีเกณฑ์จะเป็นคนเก่าได้ด้วย 9ไม้นะคะ คนที่สำคัญที่สุดไม่ถอดใจจะไปต่อ 10เหรียญ ครอบครัวนะคะ การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ความอบอุ่น ความมั่นคง บางทีตัวเขาเองก็อาจจะเคยผ่านการผิดหวังเสียใจมาก่อนหน้านี้นะคะ เดทเนาะ เป็นการจบสิ้น เป็นการเลิกลา เลิกลาจากคนเก่าของเขานะคะ แทบตายทั้งเป็นนะคะ จมอยู่กับความเครียด จมอยู่กับความคิดมาก จมอยู่กับความวิตกกังวลมาสักพักนะคะ ต่อสู้ดิ้นรนมานะคะ จนเป็นคนใหม่นั่นเอง พลังงานของ9ไม้ ก็หมายถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็อาจจะเป็นหัวใจของเขาเอง ตัวของเขาเอง หรือว่าการ move on บนเส้นทางของเขาเองก็ได้นะคะ 6เหรียญเป็นการขออภัย เป็นการให้โอกาส อาจจะเป็นการให้อภัยอดีตของเขาเองนะคะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ ได้รู้จักคนใหม่ๆนั่นเอง 10เหรียญนะคะ เขามี9เหรียญแล้วในชีวิตของเขา ชีวิตสมบูรณ์แล้วนะคะ หน้าที่การงานมั่นคงแล้ว มีความสุขแล้ว ขาดอีกแค่1เหรียญที่จะมาเติมเต็ม หัวใจของเขา ชีวิตของเขาก็คือความรักนะคะ เขาอยากได้พบเจอกับคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคง หรือว่าพบเจอคนที่จะเป็นคู่แท้ของเขานะคะ พลังงานของเขาคือคนโสดมาสักพัก เป็นหนุ่มใหญ่สาวใหญ่ มีเกณฑ์ว่าตัวเขาเองก็น่าจะเคยผ่านการอกหักเสียใจความผิดหวัง การเลิกลามาก่อนนั่นเองนะคะ แต่หากว่าคนที่คุณเคยคบเคยคุยคนเก่าของคุณ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมานานแล้ว ต่างคนต่างโสดกันมานานแล้ว ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เหมือนกันว่าจะเป็นเขานะคะ แต่ว่าถ้าตอนนี้ยังเป็นครึ่งๆกลางๆคาราคาซังกันอยู่อาจจะไม่ใช่พลังงานของเขา เพราะพลังงานของ The Hierophant กับ The Emperor เป็นคนที่โสดมาสักพักโสดมายาวๆแล้วนั่นเองนะคะ หากว่าคุณห่างหายจากกันมาพักใหญ่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นเขาได้เหมือนกันที่จะมาขอโทษคุณ มาขอโอกาสกับคุณนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่จบสิ้นการเลิกลาการตัดขาดความสัมพันธ์หรือว่าความไม่เข้าใจกันนะคะ ทิ้งความเจ็บปวดเสียใจนั้นไว้ข้างหลังแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่นั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นพลังงานของคนที่คุณจะได้เป็นสุดที่รักของเขาต่อจากนี้นะคะ